สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงได้สิทธิ์ในส่วนของ member กันด้วยนะครับสำหรับสิทธิ์ต่างๆได้อยู่บน ไลน์ แอดเรียบร้อยนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับหรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะอ่ะก็มาครับวันนี้วันปิดเดือนฝากเตือนกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกวันปิดเดือนมักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นวันนี้เช่นเดียวกันวันสุดสัปดาห์ขออภัยครับวันวันสิ้นเดือนนะครับก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่ครับทุกวันปิดเดือนวันสิ้นสุดสัปดาห์นะครับหรือทุกวันศุกร์เนี่ยมักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เข้ามาเสมอเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ระวังกันไว้ด้วยมาที่ภาพเดือนกันก่อนครับสิ่งที่เรากำลังติดตามกันอยู่ก็คือการปิดให้ลุ้นให้หางยาวนะครับก็ต้องบอกว่าเอาใจขาบายนั่นแหละถ้าเกิดปิดหางยาวแบบนี้ได้นั่นหมายถึงว่าเดือนหน้ามีโอกาสซื้อกลับขึ้นมาได้แต่ยังไงก็ตามวันนี้วันสิ้นเดือนและแท่งนี้มันยังไม่จบลง ระวังอาจจะมีการเทขายก็ได้เพราะภาพของเดย์ยังไม่ได้หลุดเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วก็ติดอยู่พอสมควรขึ้นมาทดสอบสองครั้งสามครั้งก็ยังไม่สามารถยืนได้ ถ้ามีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างเช่นเทขายกลับลงมาปิดโซนล่างอันนี้ระวังกันไว้ด้วยนะครับเกิดขึ้นได้เสมอครับวันสิ้นเดือนนะเพราะฉะนั้นเราจะไปปักใจเชื่อว่าเอ้ยราคาจะขึ้นก็ไม่ได้เพราะแท่งยังไม่ปิดถูกไหมแต่ถ้าปิดก็ต้องบอกว่าก็ต้องปรับแผนเดือนหน้ากันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นยังต้องติดตามครับวันนี้วันสิ้นเดือนนะก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะปิดแบบไหนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รอบเช้าเนี่ยเราจะได้มาคุยถึงการปิดกันด้วยนะครับมาที่ภาพของวีคกันบ้างครับภาพของวีคจริงๆด้วยสัปดาห์ที่จบมาสัปดาห์ที่แล้วเป็นสัญญาณของการกลับตัวใช่ไหมครับเป็นสัญญาณกลับตัวซึ่งจะรับสัญญาณวันนี้เลยหรือไม่อันนี้น่าติดตามเพราะวันนี้วันสิ้นเดือนด้วยถ้าวันนี้รับสัญญาณเทขายลงมา วันนี้เลยคืนนี้เลยแล้วปิดแบบนี้ได้จะพาเดือน ไปในทิศทางของแนวโน้มที่จะไปในทิศทางของการลงต่อนั่นหมายถึงเท่าไหร่ครับนั่นหมายถึงเป้าหมายหนึ่งหกห้าศูนย์ได้เลยก็เดี๋ยวไว้ detail พวกนี้ขอจบก่อนแล้วกันขอให้มันจบก่อนไม่จบแล้วก็พูดลำบากครับพูดได้ไม่เต็มปากใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะจบมาแบบที่เราคาดการณ์กันได้หรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้วันสิ้นเดือนนะระวังนิดนึงด้วยสัญญาณของสัปดาห์ที่แล้วเป็นสัญญาณลงด้วยเพราะฉะนั้นมีโอกาสปรับตัวลงได้นะครับแต่ในรอบนี้มันเป็นรอบของสัปดาห์เป็นแท่งของสัปดาห์ถูกไหมเราจะไปตัดสินอะไรมันได้ก็ก็กว่าจะจบสัปดาห์นู่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในภาพ day ภาพที่เล็กแผนในระหว่างวันกันดีกว่าครับว่าในระหว่างวันเรามีแผนอะไรยังไงกันบ้างที่ติดตามกันอยู่นะครับภาพของ day อย่างที่บอก day ยังเป็นแนวโน้มทิศทางของ downtrend นะครับยังเป็นแนวโน้มทิศทางของ downtrend เพราะฉะนั้นผมได้คุยกันเอาไว้หลายต่อหลายครั้งแล้วว่า ดี สอง คือแนวต้านสำคัญเราคุยกันมาตลอดทั้งเดือนถูกไหมครับเพราะราคามันก็ลงมาตั้งแต่จริงๆลงมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนั่นแหละนะครับและราคาเนี่ยเคยขึ้นมาทดสอบ ดี สอง อยู่แล้วสองครั้งนะครับ ดี สอง ขึ้นมาทดสอบอยู่สองครั้งเพราะฉะนั้นการกลับขึ้นมาทดสอบในครั้งนี้ก็เช่นเดิมแหละครับตามแผนก็คือมันยังเป็นแนวต้านอยู่ ถูกไหมครับเพราะมันยังไม่ขึ้นมายืนนะเพราะฉะนั้นผมก็ยังให้ภาพให้น้ำหนักว่าในโซนนี้ทั้งหมดเป็นโซน short ในระดับ day ตราบใดที่ยังไม่ขึ้นผมยังให้น้ำหนักฝั่ง short มากกว่านะครับตราบใดที่ยังไม่ขึ้นยืนเหนือขึ้นยืนเหนือณตอนนี้แนวต้านที่มองเห็นในแนวระนาบเนี่ยก็ต้องบอกว่าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ที่เราคุยกันตราบใดที่ day ยังไม่ยืนให้น้ำหนักการ short อยู่เสมอนะครับนี่คือที่เราคุยกันมาเป็นในช่วงเดือนที่ผ่านมาหลังจากลงมายืนอยู่ใต้แนวรับแนวขออภัยครับยืนอยู่ใต้แนวต้าน ดี สอง นั่นเองก็ยังให้ภาพเดิมอยู่สำหรับ day และอย่างที่บอกเมื่อเช้านะครับใครที่ได้อัปเดตแผนการเทรดไปแล้วสำหรับ member ก็อย่างที่บอกสาเหตุเหตุผลที่ผมให้น้ำหนักในฝั่ง short ในแผนเมื่อเช้าก็อย่างที่บอกแหละครับหรือการวิเคราะห์เมื่อเช้าเองก็ตามนะครับอย่างที่บอกว่ามันเกิดสัญญาณกลับตัวมาเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มันก็พยายามขึ้นมาทดสอบนะครับแล้วก็ถูกทุบกลับลงมาก็ยังให้ภาพเป็นสัญญาณกลับตัวในวันวันนี้นะครับก็คือมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาในแดนลบหรือปิดในแดนลบมากกว่าแต่ถามว่าปิดเท่าไหร่ไม่รู้นะต้องบอกว่าไม่รู้แต่วันนี้วันสิ้นเดือนเนี่ยผมกลัวไหลลึกเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่ากลัวไหลลึกเพราะวันสิ้นเดือนแต่ถามว่า ถ้าพูดในมุมของสัญญาณวันนี้ก็แดนลบแล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าถ้ามันจะปิดตรงนี้มันก็ไม่ได้ผิด เข้าใจไหมอันนี้สัญญาณแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนเราจะต้องดูกันไปวันต่อวันแต่แนวโน้มเนี่ยเรามองกันเป็นเดือนถูกไหมสำหรับ day นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้ามันจะจบตรงนี้มันก็ไม่ได้ผิดเพราะมันก็รับสัญญาณมาแล้วก็ปิดอย่างที่เราคาดว่าจะปิดแดงแต่ก็ยังไม่ปิดนะปิดก็ช่วงประมาณสักตีห้าพรุ่งนี้ช่วงเช้าช่วงหัวค่ำนั่นแหละอ่ะขออภัยครับช่วงจะเรียกว่าอะไรดิช่วงช่วงเช้านะครับเช้าตรู่ <laughs> เช้ามืดอะไรประมาณนั้นเป็นช่วงที่มันเปลี่ยนแท่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าก็ต้องตัดสินกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงซะก็ตามให้น้ำหนักนะครับให้น้ำหนักที่จะมีโอกาสปิดแดงต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ก็แดงอยู่นั่นแหละนะครับก็ตามสัญญาณของ day ครับก็ถือว่ารับสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมากันที่ภาพของสี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับสี่ชั่วโมงยังไม่สามารถทะลุลงมายืนได้อย่างสมบูรณ์สักเท่าไหร่สำหรับแนวรับสำคัญหนึ่งแปดต้องบอกว่าโซนนี้เนี่ยจะอยู่สักคือจริงๆอ่ะเมนมันมีอยู่หนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับแต่ว่าเราก็เห็นการมันล้นล้นลงมาอยู่เหมือนกันนะครับลงมาเล่นถึงหนึ่งแปดสี่หกแต่โดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมให้น้ำหนักถ้าภาพสี่ชั่วโมงนะครับ ผมให้ภาพมันคือ sideway นะครับ sideway ที่ไหนก็คือในกรอบ ดี สอง ของ Day นั่นแหละหรือถ้าเกิดในสี่ชั่วโมงเรามองมันเป็น ดี สอง และ ดี หนึ่งจุดสอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นในโซนนี้ยังอยู่ในโซนที่ต้องบอกว่าเป็นแนวต้านนะครับของ time frame ระดับ Day นะแล้วก็เราเห็นการเบรกของสี่ชั่วโมงเนี่ยมาตั้งแต่ในช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วผมก็ถึงบอกว่าในสี่ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ผมก็ให้ภาพของการ sideway down เอาไว้นะครับก็ให้ในกรอบนี้แหละครับอ่าให้ในกรอบนี้เพราะนั้นแนวเป้าหมายนะครับให้กันไว้หนึ่งแปดสามห้าสำหรับกรอบสี่ชั่วโมงเมื่อเช้าก็รอดูครับว่าจะปรับตัวลงมาได้หรือไม่นะครับจริงๆก็วันนี้วันปิดเดือนอย่างที่บอกไม่รู้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กระชากลงมาเล่นถึงนี่หรือเปล่า <laughs> ถ้าลงมาได้จริงเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณของเดือนจะเปลี่ยนเป็นการ continue wave ครับก็คือกลับไปเล่นตามภาพของการย่อตัวนะซึ่งนั่นหมายถึงมีโอกาสย่อลึกและปรับตัวเองเป็นลักษณะของการ continue wave ก็คือลงต่อนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับสำหรับเป้าหมายสี่ชั่วโมงให้ไว้ที่หนึ่งแปดห้าสามนะครับมาที่ในส่วนของภาพหนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับ ภาพหนึ่งชั่วโมงต้องบอกว่าเมื่อเช้านะครับที่อัปเดตไปสำหรับใครเล่นสั้นระดับสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงเราให้กรอบนี้กันเอาไว้ ต้องบอกว่าลงมาเทคเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าจบภารกิจในภาพของกรอบ sideway ระดับหนึ่งชั่วโมงและสิบห้านาทีนะครับใครที่ได้ติดตามก็ถ้าเกิดใคร ชอบเสี่ยงได้เล่นระยะสั้นหรือแผนระยะสั้นก็คงจะได้เก็บกันไปบ้างนะครับสำหรับหนึ่งชั่วโมงยังให้ภาพเดิมอยู่นะครับยังให้ภาพเดิมอยู่ผมขอเปิดภาพใหญ่ๆให้เห็นและเข้าใจกรอบสี่ชั่วโมงคือกรอบนี้ถูกไหมนี่คือกรอบสี่ชั่วโมงแต่ทีนี้ในกรอบสี่ชั่วโมงนั่นหมายความว่าในภาพของสี่ชั่วโมงมันมีโอกาสที่จะย่อลงมาเล่นเป้าหมายที่หนึ่งแปดสามห้าถูกไหมครับ นะอันนี้คือภาพที่มองในระดับสี่ชั่วโมงและในหนึ่งชั่วโมงก็ยังติดกรอบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสความน่าจะเป็นจะเบรกทางไหนหนึ่งชั่วโมงเราเจอการ sideway down เช่นกันในระดับหนึ่งชั่วโมงแต่ในขณะเดียวกัน sideway ย่อยหนึ่งชั่วโมงชุดนี้อยู่ใน sideway ใหญ่ ของสี่ชั่วโมงชุดนี้เพราะฉะนั้นราคาหนึ่งชั่วโมงอาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบ้างแต่เป้าหมายนะครับก็ต้องบอกว่ายังลุ้นการหลุด low ด้านล่างของกรอบชั่วโมงนะครับไปเล่นเป้าที่หนึ่งแปดสามห้าตามกรอบของสี่ชั่วโมงด้วยเช่นกันการไปถึงมีหลายรูปแบบอาจจะไปในลักษณะนี้ได้ไหมอ่าแบบนี้ก็ได้แล้วกลับตัวเองนะครับเป็นเทรนระยะแบบสั้นๆลงมาที่สี่ชั่วโมงได้ไหมก็ได้หรือจะมาในลักษณะที่ฉันกระชากไปเลย มาแท่งเดียวสองแท่งสามแท่งไปวิ่งตามวันนี้วันปิดเดือนทำเซอร์ไพรส์ตลาดสักหน่อยนึงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องบอกว่ายังให้เป้าหมายที่หนึ่งแปดสามห้าสำหรับคนเล่นสี่ชั่วโมงก็ใช้ในกรอบนี้ไปก่อนคนที่เล่นกรอบ day นะครับควรจะเป็นจุดที่ขายของไปแล้วนะครับถ้าจะเก็บเพิ่มไปรอเก็บโซนด้านบนถ้าไม่ขึ้นด้านบนไม่แนะนำแต่ใครที่ชอบความเสี่ยงอย่างที่ผมบอกแหละจริงๆอ่ะในกลยุทธ์ของ sideway ชุดนี้ buy ได้ไหมมันชุดมันชุดนี้มัน buy ได้แต่ส่วนตัวผมผมจะไม่เล่นสวนเทรนด์นะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นมา buy ตรงนี้ถือว่าเป็นการสวนเทรนด์ก็มีข้อดีข้อเสียครับถ้าเกิดคุณสวนไปแล้วแล้วจังหวะมันได้คุณได้เก็บก็ดีไปแต่ถ้าเกิดสวนไปแล้วมันเกิดไหลต่อก็คือความเสี่ยงที่คุณต้องรับนั่นเองนะครับซึ่งมันมีเปอร์เซ็นต์มันมีโอกาสมันมีความน่าจะเป็นที่จะทะลุเพราะกรอบภาพใหญ่คือ sideway down ในระดับสี่ชั่วโมงที่เป็นพี่ใหญ่เขา cover อยู่นะครับผมจึงไม่แนะนำสำหรับใครที่จะมาสวน buy เพื่อเล่นในกรอบของหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับนะเพราะนั้นผมยังให้น้ำหนักเป้าหมายที่จะมีโอกาสหลุดก็ระวังเอาไว้ด้วยนะครับใครชอบความเสี่ยงก็ลองพิจารณาดูละกันในส่วนของสิบห้านาทีผมขอไม่ลงอะไรลึกมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าว่าสิบห้านาทีเนี่ยมัน sideway มันแกว่งในกรอบเดียวกันกับชั่วโมงนะครับในกรอบเดียวกันกับพี่ใหญ่หนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นจังหวะที่มันขึ้นในกรอบหรือลงในกรอบชุดนี้ทั้งหมดถ้าสังเกตดูมันไม่ได้มีพฤติกรรมหรือสัญญาณใดๆเตือนก่อนที่มันจะกระชากอยู่แล้วอันนี้คือพฤติกรรมของ sideway นะครับพฤติกรรม sideway มันก็คือกระชากขึ้นกระชากลงกระชากขึ้นกระชากลง ในกรอบไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิบห้าผมอาจจะไม่ได้แนะนำให้เข้ามาดูอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นกรอบที่ทับซ้อนกับหนึ่งชั่วโมงอยู่คุณจะมาหาจุดกลับตัวหรืออะไรใดๆก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะเมื่อมัน take risk แล้ว take เป้าหมายไปแล้ว take target ไปแล้ว take กรอบไปแล้วมันก็กลับตัวทันทีนะครับอันนี้คือพฤติกรรมของการเล่นในช่วงที่เป็น sideway นะครับเพราะนั้นสิบห้าผมจึงไม่ได้ให้ไปเล่นอะไรมากนักนะครับก็ใช้กรอบเดียวกับพี่ใหญ่หนึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับนะอันนี้จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับจริงๆก็ตลาดยังเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบแคบๆแต่ว่าว่าเนื่องจากวันนี้วันสิ้นเดือนด้วยนะครับเราก็มาดูแนวโน้มกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเมื่อวานผมก็อู้ไปใช่ไหมคือมันไม่คือราคามันเคลื่อนตัวในกรอบแคบๆนะครับเข้ามามันก็คงจะเป็นอะไรที่มันเหมือนเดิมนะครับก็เลยอ่ะเมื่อวานก็เลยได้งดไปวันนี้ก็ดูเห็นแล้วพอมีวอลลุ่มบ้างครับช่วงหัวคุ้มหัวค่ำมีการแกว่งบ้างเหวี่ยงบ้างก็เลยดูอยู่ว่าอ่ะน่าจะมีการวิ่งต่อหรือจะมีการวิ่งรับจบเดือนด้วยนะเพราะฉะนั้นเดือนยังไม่รู้จะเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่านะครับแต่อย่างที่ผมบอกขึ้นมาทดสอบแนวต้านระดับ day แล้วขึ้นไม่ได้มีโอกาสไหลลงได้เช่นกันระวังภาพนี้เอาไว้ด้วยนะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำนะครับเพื่อนที่อยู่ในห้องซูมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับสอบถามได้นะครับสวัสดีคุณสุเทพด้วยนะครับพรุ่งนี้รู้เลยใช่เปล่าแอดครับว่าขึ้นหรือลงอ่าให้รู้ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอครับคุณสุเทพนะครับถ้ารู้ผมก็คงจะอย่างที่บอกนะขายบ้านแพง มันรู้ไม่ได้หรอครับแต่ความน่าจะเป็นนั่นแหละความน่าจะเป็นที่เราอยู่จะอยู่กับมันครับนะในภาพของเดือนเองก็ต้องบอกว่าเราเล่นกับความน่าจะเป็นของทั้งเดือนถูกไหม ในภาพของ week เราก็เล่นความน่าจะเป็นของทั้ง week ถูกไหมครับในภาพ day เราก็เล่นความน่าจะเป็นของ day นะครับถ้าตามวิเคราะห์เมื่อเช้าวิเคราะห์เช้าเราจะดูความน่าจะเป็นของวันวันนี้ว่าจะเกิดขึ้นไปทางไหนนะครับด้วยการที่ทดสอบแนวต้านขึ้นไม่ผ่าน และทิ้งตัวทิ้งไส้ยาวเป็นสัญญาณกลับตัวเพราะฉะนั้นผมจึงให้น้ำหนักความน่าจะเป็นของวันนี้ในวิเคราะห์เช้าก็คือให้น้ำหนักความน่าจะเป็นมาทางฝั่ง short มากกว่า นะครับนะเพราะฉะนั้นผมผมถึงย้ำนะว่ามันคือความน่าจะเป็นถ้าเรารู้ชัวร์เราคงไม่ต้องวางจุดตัดขาดทุนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการเทรดเราจะต้อง คุมเรื่องของจุดตัดขาดทุนด้วยแล้วก็ถ้าสังเกตผมจะพยายามให้ในจุดที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเทรนด์นั่นแหละแล้วเราก็อยู่กับความน่าจะเป็นตรงนั้นไปเพื่อสร้างโอกาสความน่าจะเป็นที่เราจะอยู่ในฝั่งของการชนะมากกว่านั่นเองนะครับนะสำหรับคุณสุเทพนะครับขอบคุณครับสำหรับคำถามนะครับอ่ะโอเคถ้าไม่ได้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คงจะต้องลากันไว้เท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ ในส่วนของใครที่เปิดบัญชีนะครับ ก็ยังได้สิทธิ์ในส่วนของ Member กันด้วยนะครับ ส่วนสิทธิ์ของ Member สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับ ก็มีในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของ Member อยู่นะครับ ก็ดูว่าได้สิทธิ์อะไรบ้างที่ ไลน์ แอดเลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรา ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆครับพูด <laughs> อ๋อยินดีครับคุณสุเทพนะครับ ก็แลกเปลี่ยนครับแลกเปลี่ยนกันนะครับ มุมมองของคุณสุเทพเป็นแบบไหนบางทีผมอาจจะมองในมุมผมอ่าขอมองในมุมผมคนเดียวก็ได้นะครับ คือจริงๆผมคิดว่าผมก็พยายามมองภาพกว้างและเป็นกลางที่สุด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ แล้วมีมุมมองที่แตกต่าง ผมก็ยินดีนะครับ บางทีผมอาจจะพลาดในมุมที่ผมไม่ได้มองไปก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีครับ